สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทั้ง 49 คนนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะ นี่คือข้าวตู เป็นแมวคนอื่นนะคะ แต่มากินอาหารบ้านแม่นงทุกวัน เจ้าของเขาไม่ค่อยให้กินไง มากินแล้วก็ไป หิวก็แวะมา ตูครับ ข้าวตู ข้าวตู เขาจี่เขานอนมองเฉยๆ ร้ายนะเราอะลูก ดูหาง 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 ดูสายตา แม่ เขาจี่ก็นอนมองเฉยๆ เขาไม่เคยเห็นแมว รู้เปล่า เขาจี่เขาไม่เคยเห็นแมว เขานอนมองนิดนึง นี่ไง นี่เดี๋ยวให้ดู เขาจี่ จี่ ทำไมหนูไม่เคยเห็นแมวเหรอลูก ไม่เคยเห็นแมว เขาจี่นอนมองข้าวตู แม่นงเรียกข้าวตู <laughs> มาแล้วจ้า มารับพรไม่ทันใช่ไหม ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจทั้งสองดวง ขอบคุณจ้า ข้าวตู โอ้โธ่จำเราได้ไหมได้สิ หนูตกท่อเมื่อคืนนี้จำได้ เราอยู่ประเทศเมียนมาจำได้ เฉยๆแล้วลูกนอนเฉยๆเลย นี่แกว่งหางดู กวาดเรียบเลยตรงนั้นนะ ขอบคุณสติกเกอร์ทั้ง3สติกเกอร์นะคะ ยังไม่ไปทำงานอีกเหรอคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณ FC ทั้ง33คนนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ แม่นงใส่บาตรแล้ว มารับพรกับแม่นงไม่ทันใช่ไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห หาง หางดู แกว่งหาง ไปแปรงฟันเลย ตู ข้าวตู